รายการเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะครับก็มี สองสาม รายการด้วยกันนะครับที่ให้การสนับสนุน งานฟุตซอลบ้านห้วยเดื่อในครั้งนี้นะครับ สำหรับเพิ่มเติมมาก็ นายช่างมิ้นนะครับสองร้อยบาทคุณโทนี่น้องรินนะครับสองร้อยบาทคุณยายนง น้องแมงนะครับพี่แมงนะครับสองร้อยบาท คุณก๊อฟ น้องบุ๋มนะครับสามร้อยบาท ร้านอาหารพี่มณีนะครับสองร้อยบาท ร้านค้าน้องปุ๋ยพี่ยง น้องอาพันธ์นะครับสองร้อยบาท คุณวินัยไทยวิทยากุลนะครับสองร้อยบาท ร้านพี่แป๊ะ พี่ใหญ่พี่ใหม่ พี่ใหม่เมื่อกี้นี่อนุญาตนะครับนึกว่าพี่ใหญ่ พี่แป้ พี่ใหม่นะครับ สองห้าร้อยบาทนะครับ ท้ายสุดก็ผู้ใหญ่อภันธ์นะครับหนึ่งกระจงก็ยิ่งห้าร้อยบาท
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ก็ทุกรายการนะครับ ต้องขอขอบคุณอส สองของ ของเรานะครับก็มีการไลฟ์สดนะครับข้างเวทีทุกทุกคืนนะครับ ติดตามกันได้นะครับ เก็บภาพสวยๆนะครับจากน้องต๋องของเรานะครับเป็นอสจจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราซึ่งเป็นลูกหลาน บ้านห้วยเดื่อของเรานะครับ ขอเสียงตบมือให้แก่นักกีฬาด้วยครับขอบคุณครับ สำหรับคู่นี้ก็ห้วยเดื่อกับ ทีมกับ กัปตันต๋องนะครับก็ชมกันได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยจำลองนะครับ ที่มาช่วยเป็นโฆษก แล้วก็ท่านเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน นี่ก็เป็นคู่ที่สองครับตอนนี้เราได้ห้าทีมไปรอแล้ว ล่าสุดก็เป็นทุ่งมะซ่านครับเมื่อกี้ก็ชนะพระแก้วจูเนียร์เอไป เดี๋ยววันนี้แข่งเสร็จจากคู่สุดท้าย นะครับ เราจะจับฉลากครับและพรุ่งนี้คู่แรกเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับพรุ่งนี้คู่แรกเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะนั้นผู้จัดการทีมก็จัดการเวลาดีนะครับ ลงแล้วครับกับตันตอง มากับดวงจริงๆครับทีมนี้ ตอนเข้ารอบยังไม่รู้เลยว่ากูเข้ารอบได้ไงวะอะไรอย่างนี้นะ กับตันตอง ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กจากวิทยาลัยการอาชีพแล้วก็ห้องสอน ไม่ได้เป็นวิทยาลัยอย่างเดียวนะครับ วันนี้มาเจอเจ้าบ้าน ห้วยเดือซี่ ครับโอ้โหเจ้าบ้านโกงลงหกคนนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับในรอบนี้ แต่ละทีมต้องการชัยชนะอย่างเดียวครับใครแพ้คือตกทันทีครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเริ่มแข่งขันรอบแปดทีมครับ นี่ครับ ตอนนี้ผู้ชมก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับอย่างที่ผมบอกครับเริ่มมางานนี้มันไปแล้ว ไปแล้วจริงตรงนี้ เจ้าหยองครับ อันนี้ก็ดีกีนักมวยด้วยนะครับนักฟุตบอลด้วยอันนี้ก็ไป อยู่กับเชียงรายมาปีหนึ่งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในชุดเยาวชนครับหมายเลขสามกับตันตองครับ ตอนนี้เอาดีทั้งฟุตนักฟุตบอลและก็นักมวยครับ ยิงติดติดครับไปแล้วจันนัทโดนเบียดไปแล้วครับให้ง่ายๆมา สูสีครับคู่นี้ แต่ห้วยเดื่อนี้ได้เปรียบคือเจ้าบ้าน เสียงเชียร์ครับ ยิงติดผู้รักษาประตูเซฟออกไป วันนี้ห้วยเดื่อซี เอานักเตะเกาหลีมาด้วยครับ นี่เสยผมโชว์หมายเลขสามสิบสองหรือเปล่า มาไกลเลยครับ ของหมายเลขสามสิบเจ็ดเจ้า เจ้านัทนะครับ มารับใช้บ้านเกิด ตรงนี้ฟาวเห็นเห็นครับ โอ้โหเสียงมาแต่ไกลเลยเออ กรรมการยินเลยเป่าให้นะฮะ นี่ครับอันนี้ซับซับเกาหลีมาแล้วครับยี่กว่าละนะ อันนี้เป็นซับเกาหลีครับ <laughs> เซลเยอะไม่ได้ครับผมเพิ่งมาอยู่ห้วยเดื่อเดี๋ยวเขาจะ ว่าไอ้นี่ใครนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะเล่นสูตรไหนครับจริงๆลูกสูตรนี้จำเป็นมากเลยนะฟุตซอลถ้าเราซ้อมกันมาดีๆนะครับซ้อมแบบซ้ำๆครับ มันคือตัวช่วยเยอะถ้าเห็นระดับโลกนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเข้าหลายเลยนะครับ ยิงวิติดติดเจ้าหยองออกไปนี่ครับใช้ก้นป้องกันลูกนี้ที่สวยงามมาก โอดะน้อง น้องอันนี้น้องพาหาครับ ให้เจ้านัทเจ้านัททักษะดีนะครับเจ้านัทเนี่ยยิงติดโอ้โหยิงโอ้ฟาวไปเตะผิดเนี่ยไปไปอยู่เกาหลีมาเนี่ยไปเตะขาเขาทำไมเนี่ย เอ๊ ดีนะครับไม่อยู่ในในกลุ่มฮาโลวีนอะไรเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปนะ เริ่มเล่นครับเจ้าหยองไปแล้วโดนบัง นะครับ อ่ากัปตันต๋องได้ครับนี่ มาอีกแล้ว กลัวพ่อหาย
เรียบร้อยนะครับห้วยเดื่อก็ นำแล้วครับตอนนี้หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ด้วยนะครับ ก็มีเวลานะครับ เวลาอีกเยอะครับผม จะตามตีเสมอได้ ตอนนี้ห้วยเดื่อนำ ทีม กัปตันต๋องนะครับ
เสียงที่คุ้นเคยมาแล้วครับเสียงกลองเสียงมอง มันได้เห็นภาพวัฒนธรรมครับของชาวบ้านเรา นะครับในห่วงนี้มันก็จะเป็น ห่วงของงานประเพณีครับดับไฟเทียน หลายบ้านก็จัดไปแล้วครับแต่ หมู่บ้านเราจัดในช่วง สามถึงห้า พฤศจิกายน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ เนาะชาวบ้านได้มาร่วม ทำกิจกรรม นะครับมีกิจกรรมดีร่วมกันก็ถือว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมที่ ควรแก่การอนุรักษ์ครับ มีประตูสนามต่อเจ้านัดให้มานี้เป้า โอ้โห เล่นเร็วลูกนี้ อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับการเล่นเร็วนี่ถ้าเราไม่ได้ขอกรรมการสามารถเล่นเร็วและเป็นประตูได้ แต่ถ้าเราขอกรรมการก็จะถอยให้นะครับแล้วก็เขาให้สัญญาณมือฟังเสียงนกหวีดถ้าท่านเล่นก่อนท่านโดนเหลืองนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแจ้งให้ทุกทีมทราบตามกฎ สองศูนย์แล้วครับนี่มีการสุภซ้อมมาครับนี่ซ้อมตอนไหนครับ <laughs> ผมไม่เห็นเลย อันนี้ซ้อมมาแน่แน่ อีกแล้วลูกนี้ ยังอยู่ในเขตครับบอลที่หยองหยองมา ไปแล้วครับ เจ้าติม เจ้าหยอง ง่ายๆ การกระชาก ตกใจหมดเลย บอลยังอยู่ที่เจ้าหยองครับ ไฟที่เจดีดับไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ด่าให้มาเจ้านั้นตรงนี้ตรงนี้ว่าไงยิง มาอีกแล้วครับ
กัปตันปูน
โอ้โห
กัปตันปูนครับ
เจ้าปุน เจ้าปุนเนาะ เจ้าซีเมน อะไรชื่อหลายชื่อแล้วแต่เขาขยันมากนะครับ ตอนเช้าขับฟู้ดแพนด้า ตอนบ่ายขับอะไรอะแก๊ป <laughs> เอาแล้วครับ ไปด้านบนมืดไปหน่อยครับ ตอนนี้ โอ้หนีห่างเป็นสามลูกแล้วครับห้วยเดื่อ จะเข้าตามห้วยเดื่อบีหรือเปล่า นะครับ นี่ทำตามสั่งครับหมูความอะไรก็จิ้มออกว่า ทำตามเลย โค้ชอุ๋ยนะครับ มาแล้วครับ เจ้าตีครับกำลังจะลงครับ บอลอยู่ที่เจ้าติม เจ้าติมยังเลี้ยงไม่อยู่ครับผ่านเจ้านัดไป ยิงลูกนี้ออกไปครับ มาแล้วครับ นี่ครับเจ้าตีเด็กอายุสิบสี่ปีครับ ถ้าตั้งใจซ้อมอนาคตติดจังหวัดแน่นอนนะหมายเลขสิบของห้วยเดื่อซีครับอันนี้ผมดูมาตั้งแต่รุ่นสิบสองปีแล้วครับ นี่ครับหมายเลขสิบเจ้าตี โอ้แต่ลอดขาเลยครับให้มาที่ เกือบสวย โอ้ตอนนี้โค้ชห้วยเดื่อเยอะมากเลยครับ พี่อุ๋ยพี่โกวิท นะสเตอร์ลิง ก็มา ตอนแรกไปนั่งอยู่หลังเจดี เจ้าเน้นก็มาตรงนี้โอ้โห สี่ต่อศูนย์ครับนี่ครับ เจ้าตีให้เจ้านัดง่ายๆเลยครับ
ยิงนะ ไปสามนัดหรอ
วันนี้ผมหวังว่า ผมจะได้เห็นเจ้าปอลงสนามครับ
ที่ออกอ่ะ อ้าว ครับ
กำลังเถียงย้อนนะย้อนนะมาย้อนนะก็ย้อนนะ อ๋อตกลงสุดท้ายไม่ย้อนครับ <laughs> แล้วพูดทำไมเนี่ย นี่ครับเจ้าตีดูครับทักษะเด็กสิบสี่ให้มาเจ้านัทลูกนี้เจ้านัทยิงโอ้โห กัปตันตองขอเวลานอกครับ เจ้านัทบอกว่าถ้าวันนี้ชนะจะตัดผม skinhead ครับ
ก็ขออนุญาตนะครับ ประกาศผู้สนับสนุน รายนามผู้สนับสนุน ก็จะมีท่าเรือท่าเรือบ้านห้วยเดื่อของเรานะครับ หนึ่งพัน บาทครับร้านอาทิตย์ประดับยนต์นะครับห้าร้อยบาทคุณแตงลิมอินทรานะครับสามร้อยบาทคุณพิมพาห้าร้อยบาทครอบครัวโตชัยภูมิห้าร้อยบาทจ่าสิบเอกรณชัยโพธบุตร หนึ่งพัน บาทคุณวรพงศ์ตุ๊กกี้นะครับห้าร้อยบาท ร้านค้าพี่ตุ้ม น้องชานะครับสองร้อยบาทสบต.อำพลอุ่นใจ หนึ่งพัน บาทคุณจรินสายนะสายฝนเบเกอรี่นะครับ หนึ่งพัน บาทคุณบุญยงมณีวัฒนพรนะครับสามร้อยบาทคุณป้อมพร้อมครอบครัวครับห้าร้อยบาทคุณเอกห้องวัดนะครับหนึ่งร้อยบาท พี่จ่าข้าวหลามสองร้อยบาทร้านอาหารพี่นุ้ยนพลนะครับสามร้อยบาทนายช่างเพิ่มศักดิ์ห้าร้อยบาทคุณเฉลิมพงษ์ เฉลิมพลลิขิตรุ่งรัตน์นะครับสองร้อยบาทร้านอำนวยสินหนึ่งพันบาท คุณจำลองครับห้าร้อยบาทคุณ เลิกพลไทยพจราชนะครับห้าร้อยบาทพี่เอร้านข้าวสารครับ หนึ่งพัน บาทพี่ลง พี่หลงนะครับบ้านบ้านหมูกระแดะครับ หนึ่งพัน บาทคุณบางจองฮันสองร้อยบาท คุณทองคำภูเก็ตธนชัยนะครับห้าร้อยบาทคุณยายอุดพิศักดิ์นะครับหมอหมอหมีนะครับห้าร้อยบาท ลุงทองครับป้าผมสองร้อยบาทคุณสมบัติสุนันตา หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยนะครับ ท่าน ประธานสภา อบตบ้านอบตตำบลผาหมองของเรานะครับคุณมงคลเที่ยงแท้นะครับ หนึ่งพัน บาท น้องมดนะครับยุทธกรอุ่นใจสี่ร้อยบาท พ่อสลา แม่สมาครับ หนึ่งพัน บาท นายช่างละปูนพิพัฒน์ครับสองร้อยบาท ร้านพี่มินพี่นัทครับสองร้อยบาทคุณยายลาสองร้อยบาท คุณยายมคุณยายมนคุณเสริมนะครับสองร้อยบาท คุณนายช่างมิ้น สองร้อยบาทคุณโทนี่น้องดินครับสองร้อยบาท คุณยายนง น้องแพงนะครับสอง สองร้อยบาทคุณก๊อฟน้องดินนะครับ สามร้อยบาทนะครับ น้องอาหาร น้องใหม่สองร้อยบาท น้องอะไรนะ น้องจุ้ย ลงนะครับห้าพันนะครับสองร้อยบาท คุณวินัย ไทย วิทยาคุณนะครับสองร้อยบาท ร้านเป้ น้องใหม่นะครับห้าร้อยบาท พี่อภันธ์แห่งประจำแต่ยิ่งนะครับห้าร้อยบาทนะครับก็รายนามผู้สนับสนุนปีนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ ต้องขอขอบคุณรายนามผู้สนับสนุนรายนามผู้จัดนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกแรง ทุกแรงใจ ไว้ณโอกาสนี้ด้วย ก็ ครึ่งแรกครับ แล้วก็ห้วยเดื่อนำ ไปห้าประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับ ก็เหลือครึ่งนะครับตอนนี้ก็พอมีเวลานะครับ